สวัสดีครับ ผมอาร์ทอซิ่งอยากวิ่งคลิก F10 นะฮะ ขอเสียงซูเปอร์คาร์ดีเซลนะครับ แล้วก็งาน full set ไปดูงานกัน คันนี้นะครับก็ใส่ชุดแต่งมาแล้วนะครับ แต่ว่าไม่อยากเหมือนคนอื่นใช้ปลายเป็น Akrapovic นะฮะแต่เป็นงานแบบไทเทเนียมนะครับ เจอกับหม้อ EURO ARTS.EXHAUST นะฮะทั้งสองฝั่งเทคนิคการวางท่อฝั่งนี้เราจะมองวางได้แบบเหมือน M5 เลยนะฮะ แล้วก็งาน CNC นะครับ เราจะทำสแตนเลสไว้แบบ งานโค้งดัดเนียนๆ แล้วก็ทำหน้าแปลนไว้เวลา service ได้ง่ายนะครับ ตัวนี้ ยาวนะครับ ตัวนี้ยาวยันเดาไปนะครับ อันนี้รองรับจูน stage 2เลย เดี๋ยวลองฟังเสียงนะฮะ ว่าดังยังไง test อัตราเร่งนะครับ F10 ชุดท่อ EURO ARTS Full Set นะฮะ รองรับการจูน stage 2 เสียงโหดมาก ๆ นะครับ คันนี้เสียงอย่างกับเบนซินเลยนะครับ ก็อัตราเร่งไหลลื่นนะฮะ torque มันเยอะอยู่แล้วนะครับ พอเราทำให้เสียงให้มัน flow เนี่ย ก็ติดเท้ากว่าเดิมเยอะ ๆ เลยนะฮะ ใน body F10 ลองฟังเสียงข้างนอกอีกนิดหนึ่งนะครับ เป็นโทนทุ้มนะฮะ เสียงของเราที่เราทำใน F10 นะครับ สนใจนะครับเพื่อนๆที่ใช้ BM F10 ดีเซลนะ ช่วงนี้มากันบ่อยมากๆนะฮะ ต้องการชุดท่อสูตร EURO ARTS.EXHAUST แบบนี้นะฮะ เสียงโหดๆแบบนี้ หรือจะเล่าจูนเป็น stage 2 พร้อมจบแบบควันไม่เยอะก็สั่งมาได้เลยนะครับ ยังไงราคาท่อของเราไม่แพงนะฮะ ถ้าเทียบกับท่อนอกและคุณภาพแบบไม่แพ้กันเลย เสียงแบบนี้รับหญิงทองหล่อได้สบายครับ สนใจมาอาร์ทอซิ่งครับ EURO ARTS.EXHAUST ท่อสูตรรับหญิงทองหล่อใน F10 อีกทีนะ เห็นไหมดึงเลยอะเสียงก็เพราะด้วย ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ